ต้องพูดเหรอ
พี่จอยอ่ะพี่จอยกันเลย
วันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ก่อนอื่นเลยรู้สึกดีใจมากที่ทางใบไฟได้ชวนมาเป็น
ครับ
guest ครับผมแล้วก็มีพี่ใบเฟิร์นเป็นพรีเซนเตอร์ใช่เป็น FC พี่เฟิร์นมานานรู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆก็มาร้องเพลงสองเพลงเนาะ
อืม ใช่ครับ
ปีนี้นับกันแล้วพรีเซนเตอร์กี่ตัวจ๊ะ ปีนี้
ผมกับเฮียเหรอครับ ก็
คร่าวๆ
อืม
คร่าวๆคร่าว
นิ้วมือนิ้ว
<laughs> อันนั้นเยอะมันไม่น่าจะเยอะเกินขนาดนั้นครับ
นับสินับสิ ประมาณ
ประมาณเหรอครับ
ไลน์บอกพี่นะเดี๋ยวนึกออก
<laughs>
อันนี้นับพรีเซนเตอร์
หยอกเล่น
ๆกลัวกลัว
หรือนับเงินที่ได้เนี่ย
เออนับเงินน่าจะนับเงินนี้ได้
กลัวนับกลัวนับผิดครับ
กลัวนะผิด
เออ
ประมาณ
สามสามสี่สี่ห้าครับผม
อืมประมาณ 3, 4, 5
สี่ห้า
สามสี่
ห้า
ตัว
ห้า
ตัว
ตัว
จริงๆหลายคนแซวว่าเป็นปีทองของคู่เราเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
โอ้โหปีทองเลยเหรอ
อืมใช้คำนี้ได้ไหมคะสำหรับเรา
อืม
ใช้คำนี้ได้ไหมหนู
ปีทอง
ก็
ปีทองของหนูดีกว่า
สำหรับผมน่าจะได้ครับเพราะ
เราหนูแบบ เออ
ค่ะ
ว่าผมเพิ่งเข้าวงการมาแป๊บเดียวเอง
เออ เราก็แบบโด่งดังเลยแล้วก็มีแฟนคลับน่ารักด้วย
ใช่แฟนคลับทุกคนน่ารักมากๆเลย
ค่ะ ในส่วนของที่ราคาใช้คำว่าปีทองไหม
จริงๆจริงๆก็ใช้ได้ครับผมเพราะว่าไม่เคยแบบ
อืมอืม
มีงานเยอะหรือว่ามีพรีเซนเตอร์ติดต่อสนใจจริงเยอะขนาดนี้ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆบางทียังคิดแอบคิดอยู่ว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ไงแต่ก็รู้สึก
อืม ค่ะ
happy มากๆเพราะว่าเราเดินทางมามันก็ไม่ได้เป็นเส้นทางที่สวยหรูเราก็สักพักมาก็ไปเรื่อย
คาดหวังไหมว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้มีคนที่รักเราเยอะ
อืม
ๆไม่จริงๆคาดหวังเราคาดหวังลึกๆแหละแต่ก็ไม่ได้คาดหวัง
แยะ
มันคาดหวังอยู่ลึกๆอ่ะเออแต่ก็รู้สึกดีใจมาก
ค่ะ อืม ค่ะแล้วตอนนี้แฟนแฟนเขาแฟนคลับเขาเป็นห่วงอะไรเรา
อืม
ๆเป็นห่วงเหรอครับ
อืมเวลาเราออกงานบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพเนาะ
สุขภาพเหรอ
อืม
อ๋อ
ก็ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงพวกเราครับตอนนี้พวกเรา ก็ดูแลสุขภาพกันเต็มที่ครับ อืมกินกินวันละ อืม10 มื้อครับ
<laughs>
จริงๆพี่ซีเป็นห่วงน้องไหมน้องกินทุกอย่างเลย
กินจุบจิบเลยทีนี้
อืม
น้องกินเป็นทุกอย่าง
ดี
อืม
เรารู้สึกว่า เรามองว่าการที่หนูกินอะมันเป็นความสุขของหนูแต่ถ้าอายุเท่าเฮียแล้วมากินอย่างเงี้ยน่าจะเป็นห่วง
อ๋อก็ถ้าแบบอายุเริ่มเยอะขึ้นก็น่าจะแบบควบคุมอาหารมากขึ้น
ใช่ เป็นเด็กกินไฟเลยครับ
จริงๆพอน้องกินทุกอย่างเนี้ยเราจะมีพาเข้าคอร์สพี่ซีไหมออกกำลังกายเพราะว่าพี่ซีค่อนข้างที่จะ
เป็น
take ในเรื่องการออกกำลังกาย
อ๋อช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยถามว่าก็เลยกะคุมอาหารเอาครับผม
อืมอืม
หลายคนบอกว่าเฮียผอมแต่ที่จริง ผอมไหม
พอไหม
ผอม
ผอมไหม
เออเอออยากจะให้เขาเพิ่มตรงไหนไหมถ้าเกิดได้มีโอกาสไปแบบ
ผอมครับ
กินครับผมก็ยังกินข้าวอยู่ครับทุกคน
ฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มตรงไหนล่ะครับ
เออเออเออ
เพิ่มแก้มเลยอยากให้เฮียมีแก้มบ้างครับปกติมีแต่ผมที่มี
เออเอออยากให้มีแก้ม เออเออแล้วสิคะ
จะได้มีเหมือนกับเรานะจะได้
ให้เฮียมีแก้ม
เออ
มีเหมือนกัน
จะได้มีเหมือนกันครับจะได้แบบว่าหยิกยืดอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
แต่พี่
ออกแนวหมั่น
เอา
ซีก็บอกว่า
เขี้ยว
มาเล่น
พี่ซีก็บอกว่าถ้าเพิ่มแก้มเมื่อไหร่พี่ซีจะลำบากเพราะว่ามันลดยาก
ใช่
เออ
อืม
ใช่ไหมถ้ามันขึ้นมาแล้วอะ
<laughs>
ก็แอบคิดเหมือนกันถ้ามีแก้มก็อาจจะดูหน้าเด็กลงครับผม
เออ เออเออเออ
มันต้องเพิ่มแล้วแหละพี่ซี
ด้วย
ไม่ต้องใครโยนด้วยนะชมกันเอง
ต้องเพิ่ม
งงแล้ว
คือถามมันคือแบบว่างานน้องเยอะแบบเนี้ยมาคู่กันปลื้มน้องแค่ไหน
เรา
งาน
ภูมิใจ
ดีใจแค่
น้อง
กับน้องแค่ไหน
ไหนกับความสำเร็จของน้องที่แบบว่าเป็นปีทองของเขา
แบบ เคยคุยกันหลายรอบมากเรารู้สึกแบบ ตั้งแต่ก่อนคอนเสิร์ตแล้วครับรู้สึกภูมิใจมากนี่ก็เคยคุยว่าไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้อยคนที่จะมา ระยะเวลาเท่านี้แล้วก็เจอสิ่งแบบนี้ก็อยากให้อย่างที่เคยบอกอยู่ว่าการที่ได้มามันง่ายกว่าการรักษาก็อยากให้รักษาต่อไป ใช่ครับผมก็ภูมิใจ
อย่างตอนเนี้ยเหมือนแบบว่านิวเนี่ยหลายคนชมว่าเป็นแบบขึ้นแท่นหนูน้อยในวงการ เออนิวว่าไงบ้างเอ่ย
จริงๆไม่ได้คิดแบบนั้นเลยครับผมก็เป็น เด็กแบบเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยอยู่เลยครับเข้าวงการมาก็แป๊บเดียวเองประสบการณ์ทำงานก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยครับจริงๆหลายคนชอบหลายคนบอกว่าผมร้องเพลงเพราะครับแต่จริงๆผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ร้องเพราะหรือร้องเก่งขนาดนั้นครับแค่รู้สึกว่าตัวเองแบบชอบที่จะร้องเฉยๆครับเราก็มีความสุขที่ได้ร้อง
แล้วแบบว่าเหมือนมีแบบคนในวงการนะพี่ๆอะไรเงี้ยมาเอ็นดูแบบถ่ายรูปด้วยแล้วลงว่ามันเป็นแบบเด็กแบบเก่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อะไรเฮียพูดเหรอ
<laughs> ก็
ทางฝั่งเนี้ยปลื้มแค่ไหนแต่ฝั่งเนี้ย
ถ้าให้พูดตรงๆจากที่เจอมาในวงการก็เก่งครับผม ในเก่งในที่นี้เรารู้สึกว่าน้องต้องมี passion ด้วยครับมี passion แล้วก็ความพยายามด้วยแล้วก็น้องเป็นคนที่ตั้งใจตั้งแต่ก่อนที่พาย on แล้ว ไม่เคยพูดโกหกเรื่องนี้ พูดตั้งแต่ก่อน EP 1จะ
อืม
on แล้ว
ก็เฮียก็พูดตลอดครับใช่
ใช่ใช่
เออแล้วอย่างนั้นวันนี้พอมันมีชื่อเสียงเนี้ยมันยากกับการที่จะดูแลชื่อเสียงที่มันได้มายังไงให้มันอยู่ ให้ยาวนานอะไรเงี้ยพี่ซีมีคุยกันมั้ย
ยังไม่ได้คุยขนาดนั้นไม่ได้คุยขนาดนั้นเลยครับก็สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า ดูแลชื่อเสียงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่รักษามาตรงนี้ยังไง
ก็คือการเป็นตัวเองนะครับผมการเป็น zeenunew หรือว่าทำอะไรในสิ่งที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างจากเนี้ยเนาะไปถึงปลายปีเนี้ยงานเราแน่นแบบจะมีเวลาไปพักผ่อนด้วยกันบ้างไหม
เหมือน
ต้องมีครับ
ยังไงก็ต้องมี
<laughs> ต้องมี
อย่างนี้แสดงว่ามีแผนไว้แล้วหรือเปล่า
ครับมีครับ
ยังไม่มีเลยครับแต่ก็ต้องมีครับผมต้องมี
<laughs> ยังไม่มี plan ครับแต่ว่า ใช่ยังไงก็ต้องมีเวลาครับ
ใช่เพราะว่า ทำงานก็ต้องมีเวลาพักผ่อนด้วยครับผม
อืม
มีวางแผนไว้ล่วงหน้าบ้างไหมคะเพราะว่าแบบแผนงานเราก็คือแบบน่าจะยาว
ต้องแผนไว้ล่วงหน้าไหมยังเลย
อืมยังไม่ได้มี plan ขนาดนั้นครับ
แต่คิดเล่นๆหมายถึงว่าคิดว่าจะไปไหนหรืออะไรแต่ยังไม่ได้ปักแปะวันอะไร
อืมครับ
แล้วแสดงว่าคือตอนนี้คืออะไรเตรียมตัวคือทำงานฝั่งไหม
ใช่ใช่ตอนนี้ทำงานอะไรเลย
อืม
ใช่ทำงานแล้วก็จะทำคอนเทนต์อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าทำงานอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ต้องหาอะไรแบบ พัฒนาตัวเองด้วย
อืมใช่
อ่ะเดี๋ยวฝ่ายเลยค่ะฝากเราสองคนอีกครั้งหนึ่ง
ฝากแล้วครับ
ฝากคู่เราสองคนค่ะ
ว่าอย่าเพิ่งเบื่อ
เพิ่งเบื่อเห็นหน้ากันทุกวัน
อ๋อ พี่พี่อย่าเพิ่งเบื่อพวกผมนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ครับผมก็ ให้หนูฝากให้หนูฝาก
ครับก็ฝากพวกเราด้วยนะครับซีนุนิวครับแล้วก็ฝากด้อมของพวกเราด้วยโซนโซนซันชายแล้วก็นานานุครับก็อยากให้อยู่กับพวกเราเป็นนานๆนะครับก็พวกเราก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จะผลิตผลงานออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันครับ
ครับผมก็ ครับผมก็ฝากด้วยครับก็อยู่กันไปนานๆนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ไฟด้วยครับผมฝากพี่เฟิร์นด้วยครับพรีเซนเตอร์คนใหม่นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ไปเจอ